Oh yes yes วินครับก่อนเริ่มคลิปได้โปรดใส่เสียงปรบมือดังๆให้กับผมด้วยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูสมควรได้รับมันจากคลิปที่แล้วเลยผมใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงในการหาโตเรียมเพื่อที่จะสร้างเป็นทั้งอาวุธและชุดเกราะได้ทั้งตัวพูดตรงๆนะครับคนเล่นก็ painful คนตัดคลิปนี้ก็ painful เหมือนกันหวังว่าการหาแร่ใหม่โคบอลต์มันจะไม่เจ็บปวดเหมือนแร่โตเรียมแต่น่าจะได้แค่หวังว่ะเพราะผมจำเป็นที่ต้องออกเดินทางไกลไปยัง snow biome ปัญหาคือกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่งอยู่ไหนรู้อย่างเดียวมันน่าจะไปทางตอนเหนือระหว่างที่รอค่ำเราอาจจำเป็นที่ต้องหาวัตถุดิบที่ใช้ในการ craft teleporter รอมีอซุยล็อกส์อซุยเข็บมันคืออะไรยังไม่รู้เลยหินอะไรก็ได้นี่เหรอวะอซุยเข็บ กูอ่านถูกไหมเนี่ยแค่ alright ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของเราผมอยากให้คุณผู้ชมพิมพ์คอมเมนต์อวยคมๆให้กับคุณวินคนที่ตัดต่อคลิปนี้เพื่อให้เขานั้นจะได้มีแรงบันดาลใจในการตัดต่อคลิปต่อไปและไม่หนีลาออกจากช่องผมไปซะก่อนเพราะแต่ละคลิปที่ผมให้เขาตัดโคตรยาวเมื่อคลิปที่แล้วผมพูดว่าไงนะเรายังมีโตเรียมเหลืออยู่เยอะพอสมควรคุณผู้ชมมากพอที่อาจจะสามารถทำอาวุธชิ้นต่อไปได้แต่รู้อะไรไหมกูไม่ทำเพราะตอนนี้เป้าหมายของผมผมอยากจะทำ teleporter เหมือนที่คุณดูมาตลอดทั้งซีรีส์นะครับการเดินทางของเกมเกมนี้ค่อนข้างที่จะ painful เลยทีเดียวผมอยากจะสร้างที่ warp เพื่อให้เราสามารถที่จะเดินทางให้มันแบบง่ายขึ้นกว่าเดิมใช่ทำไมเรายังไม่ warp เดี๋ยวนะคุณผู้ชมนี่คืออะไรวะ unlock backpack ผมค้าไป มันเป็น backpack แบบยังไงโอ้เพิ่มช่องให้ผมเก้าเหรอวะเดี๋ยวมันเพิ่มช่องให้กูยังไงวะโอ้นี่อยู่ตรงนี้กูนึกว่ากูโดนเคียนเฮีย ผมมีกระเป๋าสำรอง guys โอเคโอเคโอเคผมจะเอาแร่ที่มันหายากเก็บไว้ในช่องนี้โอเคพอเรื่องกระเป๋าก่อนการที่เรานะครับอยากจะได้ที่ teleport เนี่ยเราจะไม่ต้อง craft สิ่งนี้ขึ้นมาซึ่งแร่โทเรียมเนี่ยเราไม่มีปัญหาเว้ยแต่สิ่งที่เราขาดคือ Essence of Void ไอ้นี่มันจะ drop เฉพาะ monster ที่มัน spawn ตอนกลางคืน What do you mean นั่นหมายความว่ากูต้องรอใช่ไหมวะมางั้นออกตามหาเลยก็ได้คิดว่าน่าจะแค่แป๊บเดียวเองแหละเพราะว่าป่าอซูรีมันอยู่แค่ใกล้ๆตรงนี้เอง นะ เดี๋ยวผมจะได้มาตัดไม้ตรงนี้รอด้วย It's time ดูทำลายป่า Yes นี่หรือเปล่า มึงใช่ไหมเนี่ย มันใช่ไหมไม่ใช่นะครับ Oh my god มันต้องอยู่ตรงน้ำ นี่หรือเปล่าไม่นี่มันเป็นเห็ดธรรมดาโอ้นั่นมันหมีป่า สักอันหนึ่งก็ไม่มีอันนั้นหรือเปล่าเอ้ยอันนี้หรือเปล่า นี่ไงใช่จริงๆด้วย เฮ้ยได้มาแล้ว โอเค ได้มาประมาณสองอันถ้วนเอาจริงผมว่าเวลาเรายังมีเหลืออยู่คุณผู้ชมกว่ามันจะเป็นตอนกลางคืนด้วยเราไปตรงนี้ดีกว่าเพราะป่าสีฟ้าตรงนี้มันเอ่อน้อยไปคุณผู้ชม Oh my god bro โอ้ย มึงจะเอาใช่ไหมกูอัพเกาะมาใหม่หนุ่มน้อยมึงต้องการอะไรจากชีวิตกูหืมหืมหืมกูอัพเกาะมาใหม่แล้วไม่กลัวแล้ว อืมมันมันต้องอยู่ในน้ำอะ โอเค ตรงแอ่งน้ำตรงนี้มันอาจจะมี พอมาตรงนี้ปุ๊บ เออ แม่งดูไม่ออกเฮ้ยสรุปมันมี <laughs> มันมีไหมวะทำไมกูดูไม่ออกวะเนี่ยเปล่าโอเค อยู่ตรงนี้อยู่ตรงใต้น้ำนี่เอง alright เก็บไปเผื่อเก็บไปเผื่อนี่นี่นี่เพียบเลย เพียบเลย แค่นี้น่าจะพอแล้วมั้งเรามีกี่อันมีเก้าอัน เลขมงคลแล้วพอแล้วพอละมาระหว่างที่เราจะต้องรอให้มันเป็นเวลากลางคืนนะครับผมอาจจำเป็นที่ต้องเก็บบ้านรอหลักๆเลยคือเราไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนกว่าเราจะต้องแวะกลับมาที่ทะเลทรายเราอาจจะต้องเคลียร์ที่นี่แล้วก็ วาง teleport เอาไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งแต่ตอนเนี้ยจำเป็นที่จะต้องเอาของ craft สำคัญไปด้วยเอาจริงนะเว้ย ผมโคตรรู้สึกประหม่าเลยถ้าเป็นตอนกลางคืนในเกมเนี่ยมันไม่สนุกเว้ยมันน่ากลัวอ๋องั้นนะน้องหมีนอนหลับอยู่ เจ๋งว่ะ เกมเกมนี้คือแบบตอนกลางคืนถ้ามันเป็นสัตว์ธรรมดานะครับมันจะแบบนอนหลับพักผ่อนเว้ยผมจำได้นะครับว่าตรงป่าสีฟ้าตอนกลางคืนอ่ะมันน่ากลัวมากๆ maybe ผมอาจจะเจอสิ่งสยองขวัญที่ drop Essence of Void ที่นั่นก็เป็นได้ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โอ้ my มึงสมควรที่จะนอนหลับอยู่ไม่ใช่เหรอวะ Oh my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้คือจะเช้าแล้วหรือเปล่าอย่าทำแบบนี้สิกูยังไม่ได้ Essence of Void เลยสักอันแล้วผมรอมาแล้วครึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะทำให้ที่นี่เป็นตอนกลางคืนเฮ้ยนั่นตัวอะไรวะ ตาเขียวๆแบบนี้ ผมว่าเขาน่าจะ drop ไหม หรือเปล่าโอ้ ผมว่าตัวนี้แหละต้อง drop นี่ไงล่ะเพราะมันน่ากลัว drop ให้กูสองแล้วกูต้องการเท่าไหร่ยี่สิบนั่นนั่นนั่นมีอีกหนึ่งตัว ผู้ชม ผมว่าผมว่าน่าจะเอ่อ อ้าพอสมควรนะครับ เพราะว่าในคืนนี้ผมหาไม่ครบนั่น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 กระสือลอย โคตรน่ากลัวเลยว่ะ ผมว่าตัวนั้น drop ตัวนี้ผมเคยวิ่งหนีเขามาก่อนนะครับเพราะว่าผมกลัว อู้โอ้แม่ง spawn มาเต็มเลย โอ้โอเคแป๊บเดียวแม่ง drop มึงไม่ต้อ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 งห้ามเข้าใกล้เปลี่ยนเป็นดาบเปลี่ยนเป็นดาบ โอเค โอเค ได้มาสี่ เก็บ ฟันฟันฟัน เดี๋ยวแป๊บนึงจะชาร์จตีก็ไม่ได้เพราะเจ้าหมอนี่มันตีเร็วมากตีมาปับปับปับ yes yes ได้มายี่สิบสี่อันละ ผมว่าน่าจะพอละ โอเคตีตี โอ้ ดีที่ผมมีเกียร์ครบโอ้ ป้องกันดุด เฮ้ยแป๊บนึงอันนั้นมัน drop อะไรมัน drop หัวใจเหรอ ผมไม่รู้นะครับ ผมว่าน่าใช่หัวใจ เขาบอกสิ่งนี้หายากไม่รู้ว่าจริงไหม คือเขาอาจจะขี้โม้ก็ได้แต่ผมขอเก็บเอาไว้ก่อนใช่จริงด้วย Void Heart มันเอาไว้ craft มาคือคือมันคือมันเป็นของ craft แบบ tier สูงๆอ่ะไล่ดวงตานั่นมันคืออะไรดวงตาเห็นธรรมในเวอร์ชั่น สีเขียว Void Lava นี่ Void มึงไงฮะนี่ไงล่ะ drop มาดี วู้ฮู้ วู้ เรียบร้อย craft เลย amazing เอาวางไว้ตรงนี้กด F นี่ไง craft teleport โอ้มันต้องมีก้อนหินโอเคผมไปฟาร์ม cobblestone มาแล้วตอนเช้าพอดีเลย นี่ กดหนึ่งครั้งได้มาสองอันเหรอ เฮ้ย อย่างนั้นผมจะทำการเอาเซตไว้ตรงแถวนี้คุณผู้ชม เอาไว้ตรงนี้ กด F interact เรายังไม่สามารถวาร์ปได้นะครับคือเราจะวาร์ปได้ก็ต่อเมื่อเราวางอีกอันหนึ่งผมจะเปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็นเอ่อ home หนึ่ง อ่าแล้วพอทีนี้ถ้าเกิดเราเดินทางนะครับไปยังอ่าทิศเหนือ คือเราจะต้องเดินทางไปยังโซนน้ำแข็งอ่ะเดี๋ยวผมก็จะทำการวางอีกอันหนึ่งแค่นั้นละมั้งมันน่าจะใช้งานได้ละมาผมว่าเราน่าจะพร้อมกับการออกเดินทางนะครับผมเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างไว้หมดแล้วโต๊ะ craft วันนี้เดี๋ยวผมค่อยไป craft ทีหลังก็ได้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันเปลืองเนื้อที่ โอเคได้เวลาออกเดินทางเราอาจจะไม่ต้องข้ามฝั่งนะครับกลับไปยังบ้านเก่าที่แรกของเราเลยเอาไว้เจอกันใหม่นะเดี๋ยวผมจะกลับมาใหม่แน่นอนถ้าเกิดแร่กูไม่พอถ้าเกิดตัวเรียกไม่พอยังไงยังไงกูก็ต้องกลับมาใหม่โอ้โห คุณผู้ชมดู ดูทอง ผมอยากจะเก็บมันไปด้วยนะแต่ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ใช้ craft อะไรเนี่ยดิ แต่สวยสวยสวยมากไล่รูป Wi-Fi โดนตัด disconnect มันคืออะไรวะเฮ้ยอย่าบอกว่ามึงไม่ได้ save ให้กับกูนะถ้ามึงไม่ได้ save นี่กูร้องเลยนะเว้ย What's up nerd ดูนั่นดูเจ้ากับปะหน้าโง่กูอะเป็นคนละคนแล้วไอ้หนุ่มน้อยกูไม่ใช่คนที่มันกระจอกอีกต่อไปกลับมาแล้วบ้านหลังแรกของเรา แต่กูแวะมาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละมาดูว่ามันมีของ loot ที่ผมลืมเอาไปหรือเปล่า ไหนดูดินี่มีจริงๆด้วยแล้วก็ Emerald งั้นเหรอ เอ่อ ที่เหลือไม่น่าจะมีอะไรละ เฮ้ยมี กูลืมไปได้ยังไง copper ยี่สิบเก้าอัน bro มาประมาณนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องมุ่งหน้าไปยังทางเหนือ นะ แล้วก็หวังว่า <laughs> กูนั้นจะเจอ snow biome พูดจริงๆนะ ผมอยากจะไปถึงที่นั่นก่อนมืดว่ะ เพราะถ้าเกิดไม่อย่างนั้นเกมนี้จะกลายเป็นเกม horror ทันทีนะครับ มันจะไม่ใช่เกม adventure ละทำไมมันดูดูแล้วมันไม่เหมือน snow biome ว่ามันภูเขาไฟอะไรวะนั่นน่ะกูว่าไม่น่าใช่นะ อีกทางหนึ่งไหม หรือว่า maybe ผมอาจจะไม่ต้องผ่าน ไอ้ volcanic biome ไปก่อนไหม หรือไม่ต้อง หรือว่าเราไปทางขวามือเราเลย ว่ามันก็ทางเหนือเหมือนกัน โอ้ คุณผู้ชมผมเริ่มเห็น snow แล้ว โอเค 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 อย่างนั้นเราต้องมุ่งหน้าไปยังทางนี้ Yeah guys ผมว่าใช่ Yeah this is it เฮ้ย นั่นอะไรนะ หมาป่าดำ มึงจะเอาเปล่าวะ ผมจำได้ว่าเจ้าหมอนี่แม่งโคตรอึดเลยว่ะ แต่ว่ารู้อะไรไหม กูอัปเกรดมาแล้วอืมอัปเกรดมาแล้ว ข้างหน้าจะเป็นป่าสนนะครับ เราต้องทะลุป่าสนตรงนี้ไปก่อน วู้สวยจังเลย เป็นป่าสนที่สวยมากๆ ผมจำไม่ได้แล้วว่าใน Minecraft เราเรียก biome นี้ว่าอะไร แต่ช่างหัวมัน no one care Tundra ใช่ไหม Frost Marsh Tundra alright ผมไม่ได้ต้องการที่นี่หรอก ที่นี่เป็นเพียงแค่ทางผ่านเท่านั้น เฮ้ยเฮ้ย นี่อาจให้ดูยาวๆ ให้ดูความสวยงาม โอ้หิมะเริ่มตกแล้ว Dude Boreal โจ หรือว่าที่นี่น่าจะใช่แล้วมั้ง This is it แล้วหรือเปล่า ผมจำเป็นที่ต้องหาที่อยู่ด้วยนะครับ ที่อยู่ตรงประตูวาร์ป <laughs> ไอ้ตรงประตูวาร์ปมันอยู่ตรงไหน ผมจำได้ว่ามันจะเป็นรูปคล้ายๆ portal ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่มีในนี้ เอ๊ะมันต้องมีดิ ผมไม่อยากจะแบบสร้างบ้านเองอะ่ะ นี่มันเป็นเวลาประจนภัยไม่ใช่เวลาสร้างบ้าน กวางมูส ใช่ไหม กวางมูส แต่เราจะเป็นที่ต้อง make sure ก่อนนะครับว่า snow biome พวกนี้มันมีโคบอลต์เขาบอกว่าโคบอลต์มันหาได้ตาม snow biome ซึ่งผมยังไม่เห็นเลย ขอดูก่อน ว่าผมนั้นมาถูกทางแล้ว หรือว่ามันอยู่ตามภูเขา ใช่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  ถ้าเราไปดูมันน่าจะอยู่ตามภูเขา ภูเขาที่มันเป็นหิมะคุณผู้ชม ทำไมกูไม่เห็นวะ หรือว่ากูโดนหลอกแล้ว คนละ biome นั่นโคบอลมันดูไม่เหมือนโคบอลนะ เฮ้ย นั่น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  นั่นคือโคบอล คุณผู้ชม เจออยู่หนึ่งอันสองอัน dude ใช่ไหมเอ่ย เอา silver กากๆออกไป นี่มันคือโคบอลต์ guys this is it เรามาถึงแล้ว ใช่ เรามาถึงแล้ว มาถึงที่ที่กูต้องฟาร์มอีกประมาณ สิบสอง ชั่วโมง ไอ้ห่าน Blue Yeti มันคืออย่างวะแป๊บนึง แล้วนี่คืออะไร ถ้าผมเอาเชอร์รี่ทิ้งไปก่อนมันคืออะไร silver เหรอ silver สามารถหาได้จากตรงนี้เหรอ แล้วมันเอามาทำไมอ่ะ แต่ก่อนอื่น คุณผู้ชมคิดว่าผมฆ่า Blue Yeti ได้ไหมวะ เฮ้ย เฮ้ย แม่น้อย เดี๋ยว ทำไม ตะกี้ยิงไม่ได้ มันต้องยิงเข้าบริเวณตรงพุง ตาย เฮ้ย ไม่ตาย อึดไปไหนวะมึงอะฮะ ฮะ โอ้ได้หนังมาแล้ว โอ้โห คราวนี้ผมแม่งเครียดเลย ผมไม่รู้จะเอาอะไรออกว่ะ เนี่ย ผมบอกแล้วเราจะไปทั้ง set up camp เว้ย ใช่เราต้องทำอย่างนั้นจริงๆว่ะ ต้องหาที่ที่มันมีที่อยู่เป็นบ้าน no no Blue Yeti เออ ผมไม่รู้อ่ะ มันมีตรงไหนที่แบบมันพอดูเป็นบ้านได้บ้างอ่ะ Everfrost Wow Wow what is that Oh my god เจ๋งนะ แล้วกูจะหาโคบอลได้ยังไง ดูนู่นโคบอลอยู่ตรงนู้น ผมเห็นอยู่ อันหนึงแบบระยะไกล ใช่ ผมว่าเราสามารถที่จะ set up base ได้ตรงแถวนี้เลย ฮะ ตรงนั้นมีถ้ำอยู่ ไปอยู่ในถ้ำดีไหมวะ ผมว่าดี ผมว่าดี อย่างน้อยๆเราก็แบบมีที่ซุกหัวนอนอะ ว้าว oh yes อยู่ถ้ำตรงนี้ ผีแม่งเข้ามาอย่างง่าย <laughs> ผีแม่งเข้ามาอย่างง่ายเลยอะ แป๊บนึง อย่างนั้นเราต้องแบบ ทำเป็นเบสชั่วคราวก่อนคุณผู้ชม ปิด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  ประมาณนี้ นี่เป็นไง ที่ set up ฐานชั่วคราวของผม โอเค ได้เวลาวางของละ โอ้โห กู craft เตียงไม่ได้ กูไม่มีไฟเบอร์ ไม่มีไฟเบอร์ไม่พอ กูไม่มีหนังเบาด้วย แม่นไงไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผม เออวางที่ teleport เอาไว้ตรงนี้ก่อน คุณผู้ชมครับ เราจะทำการเอาที่ teleport วางไว้ตรงนี้ โอเค F interact อันนี้เป็น home สอง อ่า เรียบร้อย คราวนี้ผมน่าจะสามารถวาร์ปได้ละ นี่ มันเดินเข้าไปได้เลยไหม เผื่อว่าผมจะไปเอาถุงนอน Yo this is cool bro มานี่ เออ มีของเก่าก็ใช้ของเก่าไปก่อน you know นี่ไงล่ะ ถุงนอนวางไว้ตรงนี้ กด save มาคารอฟเบส ถ้าเกิดเราตายเราจะได้มาเกิดตรงนี้ แล้วเราก็เอาที่เผาวางไว้ตรงนี้ ข้างในนี้มันคืออะไร แป๊บนึง ปักไฟเอาไว้ก่อน เพื่อลดความน่ากลัว เอาที่แขวนหนัง วางไว้ตรงนี้ alright นี่ประมาณนี้เลย ผมว่าอยู่ตัวเนี่ย อาจจะเป็นที่ต้อง craft เอ่อ chest มาเพิ่มนะครับ โต๊ะ craft อยู่ไหน craft chest มาเพิ่ม โอเค วางไว้ตรงนี้ เก็บของบวกกับอัปเกรดนะครับคุณผู้ชม อัปเกรดโต๊ะ craft เรียบร้อย อัปเกรดพวกนี้ด้วย สำคัญมากสำคัญมาก มา เดี๋ยวก่อนปิดคลิป ผมขออนุญาตสำรวจรอบบ้านดูก่อนนะครับ ถือว่าเรานั้นเดินทางมาถึงแล้ว <gasps> นั่นมันน้องหมี polar bear เดี๋ยวกูยิงมึงนะ โอ้ มันจะเป็นตอนกลางคืนแล้วสิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแค่เดินดูรอบๆก่อนนะครับ ผมจะทำการเก็บเศษหิน ระหว่างทางตรงนี้ด้วย เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นธนู เป็นลูกธนูพูดผิด อู้มีโคบอลต์ไหมครับ แถวนี้มีโคบอลต์ไหม แร่โคบอลต์ โอ้โนเอ้ย มันลื่น โอ้ โอ้ การทำเหมืองที่นี่ทางน่าจะน่ากลัวน่าดู ใช่มันมืดมาก คือผมอยากจะบอกคุณอย่างนี้นะครับ เป้าหมายของการหาโคบอลต์เนี่ย เราจะเป็นที่ต้องเอามาอัปเกรด พวกตรงพวกโต๊ะซะมากกว่า ส่วนชุดเกราะเนี่ย เรามีโตเรียมอยู่แล้ว นี่คุณผู้ชม คุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนกลางคืนเป็นไง น่ากลัวชิบหายเลยกูกลับบ้านตอนนี้ไรนาวเฮ้ยเสียงอะไร bro stop what do you want man จะเอาวะ Yep I don't care ตอนนี้มันเกิดพายุหิมะมาคุณผู้ชมแล้วผมหนาวมาก ไม่ไหวแบบนี้ต้องนอน จะสามารถนอนได้อีกแปดนาทีไอเวมาเช้าวันใหม่ละ เราไม่ต้องออกสำรวจไกล เราแค่พยายามเสาะหาโคบอลต์รอบๆ แล้วทำไมมันมีไฟแดงๆอยู่วะ ไอไฟแดงๆหานั้นมันคืออะไร นี่ตัวอะไรเนี่ย หอยทากน้ำแข็งเหรอ Frost Snail อู้ Blood Leaf มันน่าจะเอาไว้ใช้ในการ craft อะไรสักอย่างหนึ่งอะ ตรงนี้มีแต่ copper นะครับ How about cobalt ล่ะ Where is cobalt cobalt มันน่าจะแบบอยู่ในที่สูงซะมากกว่า เออ เออ แล้วมันดันอะไรวะ น่าไปนะ แต่ขอ แต่ขอเป็นคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้กูเจออะไรมาเยอะเหลือเกิน โน่นคุณผู้ชมผมเจอโคบอลแล้วแม่งโคตรไกล แม่งโคตรไกลเลย ใกล้ๆนี่ไม่มีเหรอ ภูเขาก็ลูกตั้งใหญ่ มันจะไม่มีเลยหรือไง ฮ่า นี่ไงเจอแล้ว เจอพร้อมกับน้องหมีเนี่ยแหละ อย่าขึ้นมา กูฟาร์มอยู่ จะเอาใช่ไหมวะ ซ่าเหรอมึงนะฮะ ซ่านักใช่ไหม ซ่าเหรอซ่าเหรอ ซ่าเหรอ กูมีปืนกล โอเค คิดว่าคงหาไม่ยากแหละ คุณผู้ชม เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาหาแบบทั้งคลิปบวกกับประจนภัยไปด้วย แต่อย่างน้อยๆ ก็ รู้แล้วว่าเรานั้นมาถูกทาง โอเคป่ะ เรามาถูกทาง มา ประมาณนี้แล้วกันสำหรับในคลิปคลิปนี้คุณผู้ชมถือว่าพอใจมากๆ ฐานอาจจะแบบแลดูไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ผมได้ที่ teleport มาแล้ว แล้วก็ทุกอย่างกำลังลงตัวเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับคุณผู้ชมว่าในคลิปหน้าเราต้องทำอะไรต่อ ส่วนในคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน บ๊ายบาย